สวัสดีครับอาร์ตครับหวยกระแสงวดนี้ผมขอเปลี่ยนเกมนะฮะเนื่องจากว่าเซียนหวยนั้นแผ่วครับแผ่วหนักเลยฮะให้ไม่ถูกเลยก็เลยเลือกเป็นการคุยกับคนที่ถือว่าโชคดีแล้วกันวันนี้เราเลยเชิญฮะนักร้องศิลปินลูกทุ่งท่านหนึ่งที่ใครก็รู้ว่าคนเนี้ยซื้อหวยแทบทุกงวดและก็ถูกบ่อยมากๆครับพี่มนต์สิทธิ์คัมภีร์สวัสดีครับ
ครับใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
มีมุกด้วยนะเนี่ย
แม่ไม่ ฟังในรถมาไงฟังเพลงพี่ปูมาก็เลยเคลิ้มไปนิดนึง
อ๋อ น่ะเห็นไหมล่ะ บอกแล้ว
พี่มนต์สิทธิ์ถูกบ่อยขนาดไหนพี่เล่าให้ฟังหน่อย
เออ ไม่เชิงว่าถูกบ่อยนะคือถูกแทบทุกงวดนั่นแหละ
เนี่ยขี้โม้อีกแล้ว
อืมแต่ว่ามันถูกน้อย
บอกถูกบ่อย อ๋อ
ถูกน้อยไม่กล้าโชว์บางงวดซื้อเยอะมาก
อืม
แต่ถูกใบเดียวอย่างนี้เราก็ไม่กล้าโชว์เดี๋ยวเขาจะด่าเราอีกอืม
เออ ถ้าพี่บอกว่าพี่ถูกเกือบทุกงวดเงี้ยมันมีอีกหลายคนนะ
ก็ว่าได้ อืมอืม
ที่ซื้อจำนวนเยอะๆสามร้อย ห้าร้อยใบและไม่ถูกเลย
พี่ก็เคยพี่ซื้อหมดไปสองสามหมื่นเนี่ยไม่ถูกสักใบก็ยังมีเลยยังงงมาก
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นงวดนี้พี่มนต์สิทธิ์จะมีเลขมาฝากแฟนลอตเตอรี่
อืม
พลัส แน่นอน
มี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 
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกัน
ครับ
ยังไม่หมดนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องดวงชะตาในงวดนี้สี่ราศีที่จะยืนหนึ่งเรื่องรับโชคและก็จะมีเลขสำคัญอะไรบ้างที่เกี่ยวพัวพันกับตัวท่านวันนี้เชิญหมอปอนะครับเทพยานมาคุยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ปอไอ้สี่ราศีที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภในงวดนี้ ความหนักแน่นความแม่นยำประมาณไหนพี่
มันมีราศีที่ถูกแน่ๆ
อุ้ย
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
มี แต่จริงๆไม่ใช่สี่ราศีนะพี่อาร์ตมีหกราศีอ่ะ
เอ้า อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นได้ลุ้นกันครึ่งครึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันขอแวะนิดนึงนะครับถ้าได้เลขที่ชอบแล้วก็อย่าลืมโหลดแอปที่ใช่นะฮะแอปนก
อ่า ค่ะ
plus ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Play Store อย่าลืมนะฮะจำให้แม่นเลยซื้อลอตเตอรี่ต้องลอตเตอรี่ plus เท่านั้นครับพี่มนต์สิทธิ์งวดนี้เลขที่ได้มามายังไง
ที่พี่ชอบก็คือเลขอ่าแต่มันแต่มันเยอะไปหน่อยเยอะไปหน่อยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาตัดกันก็ได้
เออเออใช่ใช่เราก็
เอางี้ถ้าให้เลือกขึ้นมาตอนนี้พี่มีเลขชอบกี่เลข
มีอยู่สี่เลขนะ
ไม่เยอะนะ
ก็ไม่เยอะแต่ว่างวดที่ผ่านมาพี่ชอบบอกตรงแล้วชอบแปดหนึ่งมันออกแปดสอง
อ่า อ่า
เออไม่เยอะจริงจริงจริง
เจ็บ แล้วล่าสุดพี่มนต์สิทธิ์ก็ถูกหกเจ็ดกับเขาก่อนหน้านั้น
ๆอ่าถูก
อืม
ถูกหนึ่งหนึ่ง
ใช่ถูกเยอะด้วย
หนึ่งหนึ่งไปซื้อได้ยังไงไม่มีใครคาดคิดเลยอ่ะ
ใช่คือเรื่องคือเรื่องคือหนึ่งหนึ่งผมไปเดินไปเดินไปปุ๊บที่แรกคืออยากได้เลขเลขสิบเลขสิบก็หมด
อืม
ผมก็แล้วมันเหลือเลขอะไรล่ะ
อ่า
ก็เลขสิบเอ็ดเนี่ยจะเอาไหมล่ะ
อ่า
ไม่มีใครเอาผมว่าเออถ้างั้นเอามาให้หมดเลยเขาก็ให้ผมหมดเลยนะ
อ
ถูกกี่ใบตอนนั้น
ื ม
เออยี่สิบสามใบ
โอ้โห
กับเลขหนึ่งหนึ่งที่คนไม่ได้คิดว่ามันจะออก
อ่าไม่มีใครเอา ใช่ไม่มีใครเอา
ถ้าเปรียบถึงเรื่องดวงคนแบบเนี้ยมันคือมันคือยังไง
มีบุญเก่า มีบุญเก่า ฉะนั้นโชคที่มารออยู่ตรงหน้าเนี่ย แปลว่าในอดีตนะ
ฮะ
ถ้าท่านผู้ชมที่เชื่อเรื่องบุญ
ครับ
การทำบุญอะไรต่างๆ
ครับ
พี่มนต์สิทธิ์ต้องเคยให้ใครที่แบบเต็มๆแล้วก็คือให้โดยที่เขายังไม่ขอ
อืม อืม อ่า
ดูแล้วอยากจะช่วยคือช่วยเลยซึ่งปอก็ค่อนข้างมั่นใจว่าในชีวิตปัจจุบันพี่มนต์สิทธิ์ก็เป็นคนแบบนี้
อืม อืม อืม
เห็นใครลำบากคือช่วยเลย ช่วยทันที ช่วยมากกว่าที่เขาขอ
อ่า
เอ๊ะทำไมน้องรู้อ่ะ
นี่ไง
แล้วก็
เฮ้ยงงนะเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ไปอ่านประวัติมาเหรอ
มันมันตรงยังไงกับพี่อ่ะลองลอง
ไม่ค่ะ รู้จักแต่เพลงเขาอย่างเดียวไลนี่อย่าให้ใครมาเกาะ
เออ
อินอิน
อ๋อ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 
ถ้าหากว่าพูดภาษาอีสานมันแม่นอีหลี
แม่นอีหลีเลย
แม่นอีหลี
อีหลียังไงเล่าให้ฟังหน่อย
อีหลีตรงที่ว่าเพิ่นบอกว่าที่เมื่อกี้พูดพูดคำ
อืม
เป็นเป็นผู้ให้เออ
ให้โดยที่เขายังไม่ทันขอ
ใช่
แล้ว
อันนี้
อ่า
คือเขาจะเป็นคนที่รู้ว่าตอนนี้ใครกำลังลำบาก
ใช่ใช่เลย
อืม
โดยที่ชอบไปคุยกับคนรอบข้างตัวของคนคนนั้นนะแล้วก็ให้เลย นี่เป็นนิสัยสืบตามส่งจากจากในอดีตแหละ ปอก็ไม่รู้แหละว่าอดีตพี่มนต์สิทธิ์เป็นยังไงแต่ค่อนข้างมั่นใจว่าก็ต้องเป็นเหมือนปัจจุบันเพราะมันไม่ได้หล่อหลอม
อ่า อ่า
ผม
ภายในไม่กี่ปี
งงมากเลยล่าสุดเขายืมเงินผมโลดเข้าไปเลย
เยอะไหมพี่
เก้าพันห้า เขาเขาใช้แค่ห้าร้อยเขาเก้าพันเขาเอาไปเลย
อุ๊ยก็เยอะนะ นี่ไงมันเป็นแบบนี้ก็เลยมีโชคมีดวงที่ดีเกาะติดมาตลอด่จนทำให้เขาได้รับ
ใช ใช่คือเทวดาค่ะให้เพราะว่าเขาให้คนอื่น
อ่า ครับ อืม
ฉะนั้นคนอื่นนะไม่ค่อยมาให้เขานะอันนี้ที่อันนี้ที่ที่ที่ปอเห็นนะ
อ่า เออ
คนอื่นไม่ได้ให้พี่มนต์สิทธิ์คือขอใครก็ขอยาก
ครับ
อันนี้ผมยกให้เลยผมยกนิ้วให้เลยใช่จริงๆ
นี่
ซึ่งการได้รับผลนะแต่ละคนคนอื่นอาจจะเป็นเหมือนพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยแหละแต่ว่าพี่มนต์สิทธิ์ดันได้รับผลทางลอตเตอรี่ไง
อืม ฮะ อ่า
วันนี้ก็เลยมาได้ให้โชคผู้คนเนี่ยก็เป็นบุญอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเขาถูกหวยอ่ะ
วันนี้พี่ก็จะเป็น
หวยบนฟ้าผมก็ถูกนะ
ยังไงหวยบนฟ้าแปลว่าอะไร
นั่น
แล้วแต่ทิศดิแล้วแต่ทิศดิ
อ๋อ
อย่าไปมองข้างล่างสิ
อ๋อผมรู้จักแต่ under
คุณก็มองข้างบนสิหวย
รู้จักแต่
เออ
บนอะไร
underground ไง
เออ
หวยบนอะไรคุณก็มองเลย
อ่ะ เท่ากับว่าพี่มนต์สิทธิ์ก็เป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งแล้วผมก็ติดตาม
ใช่
เออ
ข่าวพี่มาตลอดรู้จักกันมาหลายปีก็จะเห็นเขาถูกถูกถูก
ครับผม ฮะ
เห็นข่าว
ถูกถูกกับทุกงวด
จนคนบอกว่าผมนี่ไปหาซื้ออะไรนะว่าเขาถูกไปหาซื้อผมจะบ้าหรือผมจะไปหาซื้อทำไมผมอย่างนี้
มีนะตามแผงหวยปอไปเห็นเขียนว่าหวยมนต์สิทธิ์
เออมีใช่อันนี้มี
ยังไง
เขาเขียนหน้าแผงอะว่าหวยมนต์สิทธิ์อะ
เออ ก็คือเป็นเลขที่พี่ชอบแล้วไป
ใช
ใช่
โพสต์บอ่ก
โพสต์บอก
ใช่
อ่ะเอางี้เวลาพี่ได้เลขที่มั่นใจที่คิดว่ามันจะออกอ่ะส่วนใหญ่อ่ะถ้าไม่ได้มาจากการเก่งด้วยตัวเองมันมาจากความฝันของพี่ใช่ไหม
บางทีก็ความฝันแล้วก็บางทีความฝันของอย่างอย่างอาร์ตหรือว่าน้องๆเนี่ย
ครับพี่
ช่างภาพนี่
ครับ
ฝันว่าพี่ประสิทธิ์ผมฝันนี่นี่มาแก้ปุ๊บผมจะปั๊บปั๊บปั๊บเลย
ผมเพิ่งฝันมา
เฮ้ยผมผมผมฝันแล้วเดี๋ยวเกิดผมนั่งอยู่ด้วยกันจะผ่านแล้ว
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าสองคืนที่ผ่านมา
เออเอออธิบายให้
อ๋อ
ผมก็เลยเฮ้ยพี่ผมฝากพี่
มันชัดเจนสิเออ เออเออเออ
ตีสดๆตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้เออฝันฝัน
ความฝันผมมันสั้นมากมันเกิดอาการ
อ่ะจบแล้วเหรอเอา
ยัง แหมใจเย็นๆดิ
อ่ะอ่ะต่อต่อ
ผมรู้สึกอาการเจ็บ
อืม
เจ็บตรงใบหน้า และ ถัดมาฟันผมแตก
ฟันแตกก็คือเกี่ยวเกี่ยวกับญาติพี่น้องจะไม่ถูกกันทะเลาะเบาะแว้งกัน
ถ้ามองใน
อันนี้คือเหมาะ
ถ้ามองในเรื่องของความหมาย
ความหมายปุ๊บ
เป็นแบบนั้นแต่ถ้ามองในเรื่องตัวเลข
ในใบหน้าจะปวดใช่ไหมล่ะคือเจ็บนี่คือเลขเจ็ดแล้วปวดก็แปดอ่ะเจ็ดแปดฟันอ่ะแล้วก็ตีไปเลยฟันข้างหน้าคืออาจจะเป็นเจ็ดแปดหนึ่งหรือแปดเจ็ดหนึ่งหรือหนึ่งเจ็ดแปด
ครับ มันจะรวมอยู่ประมาณนี้สามเลข
ใช่มันจะรวมมันจะหมุนกันอยู่นี่แหละ
สุดยอดเลย
แล้วถ้าหมอปอคิดอะส่วนตัวหมอปอคือเลขอะไร
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความฝันแล้วฟันแตก
เออ อืม
ปอก็มองเป็นเลขเจ็ดมาแน่คือเจ็ดเนี่ย
อ่า
อ่าฮะ
ถ้ามีเลขเนี้ยอยู่ในบัตรประชาชนละกันตัวท้ายเนี่ยคือเป็นคนที่ต้องผ่านความทุกข์มาเยอะ
ผมมี
เจ็บปวดเป็นคนที่มีเรื่องราวในชีวิตเยอะ
อืม
โคตรเยอะเลย
ประสบการณ์มากกว่าคนอื่นในเชิงที่แบบเศร้าโศกเสียใจฉะนั้นเนี่ยเลขเจ็ดมาแน่
แล้วถ้าเราเอาไปซื้อหวยล่ะมันเหมาะไหมสำหรับงวดนี้
เดี๋ยวเรามาดูตรงที่มีใครดวงดีดีกว่า
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นเรากลับมาพูดถึงสี่ราศีครับที่
อ่ะ
โอเค
เชื่อมโยงกับเรื่องของโชคลาภในงวดนี้หมอปอจัดเลยฮะ
เดี๋ยวเรียงสี่อันดับให้เลย
แจ๋วเลยครับ
ในช่วงต้นกันยานี้หกราศีอันดับที่สี่
ครับ
คนดวงดีเป็นชาวราศีธนูและราศีกรกฎค่ะ
ยังไม่โดน
เพิ่มเติมนะคะช่วงนี้เนี่ยชาวราศีธนูแล้วก็ราศีกรกฎเนี่ยจะได้ช่วยงานคนในบ้านอ่ะอาจจะเป็นช่วยญาติช่วยอะไร
ครับ จ้ะ อืม
แล้วก็จะได้โชคจากคนในบ้านเพิ่มเติมด้วยนะ
อ่า
เลขเด่นนะคะคือเลขสี่
ครับ เลขสี่
และหนึ่ง สอง
นอกจากเรื่องของการเสี่ยงโชคไปทิศทางอื่นได้ไหมเอาสี่หนึ่งสองนี้ไปทำอย่างอื่นได้ไหม
ใครจะซื้อบ้านใหม่มีเกณฑ์ได้นะหรือที่ดินหรืออะไรเกี่ยวกับมรดกลงพันธุเนี่ยอาจจะได้ของกำนันจากผู้ใหญ่ก็ได้หรือใครรอคอยอะไรเกี่ยวกับมรดกกับคนในบ้านนะญาติผู้ใหญ่อะ
ครับ อืม ครับ
มีเกณฑ์
โอเค
ช่วงนี้ให้ไปพูดจาดีๆอะขอ
อืม อ่ะอันดับที่สี่ก็คือธนูและกรกฎ
ธนูและกรกฎอันดับที่สามค่ะได้แก่ราศีเมษและพิจิกค่ะ
ครับ ไม่มีกูอีกแล้ว
ที่สามมีราศีผมนะ
ไอ
เออ
ของพี่อะไร
้
ปุ่มไหมหรือว่าบอก
จะอุบทำไมก็ถ่ายอยู่สองอันเนี่ย
ให้เขาถ่ายเอา
ตัวเลขที่พี่มนต์สิทธิ์บอกเมื่อ
เอ้า
เออเออ
กี้เป็นตัวเลขนำโชค
คือ คือ
หนึ่งและศูนย์คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ค่ะ
หนึ่งแล้วก็ศูนย์
จะได้โชคนะเพิ่มเติมนะพี่มนต์สิทธิ์มาจากผู้ใหญ่ผู้หญิง
อืม นั่น
ยังไง
น่าจะใช่นี่ล่าสุดเนี่ยเขาเชิญไปวันเกิดนี่นี่
ใครพี่ไฮอภพรเหรอ
ใครคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่ไหนเนี่ยอาไฮอภพรเนี่ยพี่
มาจากเรื่องงานเกี่ยวกับการทำงานแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้หญิงจะให้โชค
เออใช่ นั่น
อ๋อมีไหมมีนัดนัดกับใครไหม
ติดต่อ ติดต่อไปโชว์ประเทศอังกฤษงานวัน
ฮะ
เอ้ย
เกิดวันเกิดเขาเนี่ย
คือเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ้าวเยี่ยมเลย
โอ้ย
จะไปหรือจะอยู่เนี่ยดูดูก่อนไง
อ๋อโอเคโอ
ถ้า
ว่า
เค
ถ้าไปดี
น่าเห็นไหมนะถ้า
อืม
ไปเลยตัดสินใจไปเลยเป็นช่วงแล้วเพราะว่าผู้ใหญ่ผู้
ไปดี
อ๋อ
หญิงคนนี้เหมือนกับติดต่อมานานพอสมควร
อ๋อ
ทีนี้เขาติดต่อนานแล้วแต่ไม่ว่างให้เขา
อ๋อ หมอปอครับอันดับสามสองราศีนี้นอกจากเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หรือหนึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยความโชคดีตรงนี้แล้วจะมีโชคดีอะไรอีกฮะ
ค่ะ อือฮึ โชคดีเรื่องการงานที่มาจากผู้ใหญ่ผู้หญิงเหมือนที่เมื่อสักครู่นี้บอกพี่มนต์สิทธิ์ไป
อ่า อ่าฮะครับ
ใครที่มีผู้ใหญ่ผู้หญิงที่ห่างหายกันไปนานโทรศัพท์ไปลูกค้าผู้หญิงที่มีอายุหรือวัยกลางคนเนี่ยจะเป็นคนที่ให้โชคให้งาน
อืม ครับ โอเคมาถึงอันดับสองครับหมอปอครับ
อันดับสองมาเดี่ยวเลยดวงดีแบบเดี่ยวๆเลยนะคะได้แก่ราศี
อืม
ตุลค่ะเลขนำโชคนะคะเจ็ด
เจ็ดมาอีกครับ
หรือหนึ่งสี่ อันนี้เนี่ยจะได้โชคจากผู้ใหญ่ผู้ชายได้ด้วยใครที่มีคู่ครองแล้วหรือว่ามีหุ้นส่วน partner เนี่ยช่วงนี้จะดวงดี
จ้ะ
หรือใครมีโสดเนี่ยมีเกณฑ์สุภัทได้คู่เลยคำแนะนำคือต้องแต่งตัวให้มันสวยดูดีทันสมัย
ครับ
นะคะแล้วบวกเพิ่มเติมเนี่ยปิดตาเนี่ยแปลว่าเรื่องการพูดจาให้พูดจาแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวเองเช่นบางคนเนี่ยบางทีเนี่ยตื่นมาโอ๊ยเหนื่อยล้าไม่อยากไปทำงานเปลี่ยนใหม่ตื่นมาวันนี้ฉันพร้อม
อืม อืม
วันนี้ฉันคือโชคดี
อืม
ทุกอย่างที่กำลังจะเข้ามาเป็นสิ่งดีงามในชีวิตอะไรแบบนี้ตื่นมาให้มีพลัง
ครับ
นี่คืออันดับที่สองราศีตุล
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูอันดับหนึ่งกันครับ
ถ้าตาม อ่า
แทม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 แท
อ่าเดี๋ยวไปใส่ซาวให้ก็ได้
ม โอเค
โอเค
<laughs> ได้แก่ราศีพฤษภค่ะ
ครับ ไม่เคยมีกูเลยช่วงหลังเนี่ย
ไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มี
เดือนอะไรเนี่ยขอแอบถามหน่อย
กุมภาครับ
กูหมอมันไม่เข้าเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิมังกรครับ
งั้นเขาบอกว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองช่วงนี้อาจจะไม่มีโชคให้อยู่ใกล้ๆคน
ฮะ
อืม
ที่โชคดีคนเฮงเอาตามเขาก่อน
เดี๋ยวเกาะเลยครับอ่ะ
ซึ่งซึ่งราศีพฤษภเนี่ยนะคะบอกเลยว่ามาเลขสองและหนึ่ง สามจะโชคดีนะคะเรื่องเงินทองเนี่ยไหลเวียนคล่องมากรวมถึงทรัพย์สินที่คิดว่าจะอยากได้อยากได้เนี่ยบางคนเนี่ยเรื่องบ้านเรื่องอะไรรอคอยอะไรอยู่ก็จะได้เลยคือช่วงนี้ขอให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงค่ะยกตัวอย่างเช่นพระแม่
อืม ครับ
อืม
ธรณีบีบมวยผม
อ่า
แล้วก็พระแก้วมรกตค่ะแล้วก็ศาลหลักเมืองก็จะโชคดีเพิ่มเสริมให้แบบทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนที่มาได้เร็วมากขึ้น
นี่ อืม ครับ
แบบนั้นเอง
ฮะอีกหกราศีน้อยใจเอาแล้วทำไงล่ะไม่ได้พูดถึงเขาแล้วเขาจะมีเลขแบบเลขนำโชคออกไปหาเสี่ยงดวงอะไรอย่างนี้บ้างได้ไหมอ่ะแถมได้ไหมครับ
ปอมีมาให้สามเลข
โอเค
สามเลขนะ
เพราะฉะนั้นหกราศีที่เราไม่ได้พูดถึงนะฮะอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับเดี๋ยวหมอปอจะแจกเลขตัวนี้แต่ไม่ได้บอกนะฮะว่าคุณเอาไปซื้อหวยแล้วจะถูก
อืม
อืม
นั่นคือเลขมงคลที่คุณอาจจะแบบใส่
ไปจับใส่ไหม
ได
กำลังใจ้ส่วนตัวที่
นี่
ใช่ใช่ค่ะ
เลขมงคลหรือว่าเลขเดียวนี่เลขมงคลเนี่ยอาจจะไปจับเลขอื่นมาใส่ไปไปซื้อเลขก็ได้
เออ อ่ะเพราะฉะนั้นฝากเลยครับหมอปอครับ
อ่ะ
ท่านผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นราศีไหนคุณลองหยิบเอาสามตัวเลขนี้นะคะไปเสี่ยงดวงดู
ลอง
มาซื้อที่นก
อืม
plus จะดวงดีเพราะว่าวันนี้เรามาตรงนี้แสดงว่าเราให้เลขคน
ครับ ครับ
อ่ะ
ที่ซื้อในนี้
โอเค
เลขนั้นก็คือเลขสองห้าหกค่ะซึ่งตัวเลขห้าหกหกห้าเนี่ยเป็นตัวเลขที่ใครเล่นพวกเรื่องเบอร์โทรศัพท์เรื่องอะไรเนี่ย
อืม จ้ะ
นะคะหรือว่าชอบเรื่องเลขศาสตร์เนี่ยก็จะรู้ว่าเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทองอยู่
อืม
อ๋อเหรอ
แล้ว คนที่บอกว่าอยากดวงดีเนี่ยก็ลองเอาเลขสองห้าหกเนี่ยมาซื้อลอตเตอรี่ที่ลอตเตอรี่
อืม
plus หรือว่าที่นก plus เนี่ย
ครับแล้วถ้าห้าหกมันหมายถึงเรื่องเงินทองผมแถมความหมายของเลขสองพ่วงเข้าไปได้ไหม
สองเนี่ยจริงๆก็คือเป็นดาวจันทร์เนาะถ้ามีสองเนี่ยนะคะอยู่อยู่อยู่ในตรงไหนเนี่ยอย่างตัวอย่างจริงๆปอเกิดวันที่ยี่สิบสอง
อือฮึ อืม
ก็คือจะมีความสวยงามหมายไม่ไม่ไม่ใช่ว่าอะไรนี่นะหมายถึงว่าดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวเพศแม่เนาะอ่าก็คือจะเกี่ยวกับผู้หญิงความสวยงามใครที่เกิดตรงอ่าที่มีตัวเลขสองหรือดาวจันทร์เนี่ยสามารถทำงานที่เกี่ยวกับความสวยงามจิวเวลรี่เกี่ยวกับ
อืม ครับ ครับ อืม
อะไรที่เกี่ยวกับลูกค้าผู้หญิงได้ก็ประสบความสำเร็จ
ครับ อ่า
อ่า
และนี่ก็คือทั้งหมดหกราศีบวกเลขมงคลสำหรับทุกราศีเลยนะฮะขออนุญาตทวนสั้นๆเลยนะครับอันดับที่สี่นะฮะราศีธนูและกรกฎครับเลขนำโชคก็คือสี่หนึ่งสองอันดับที่สามนะฮะก็คือราศีเมษและพิจิกเลขที่นำโชคก็คือหนึ่ง หนึ่งและศูนย์ครับอันดับสองราศีตุลฮะเจ็ดหนึ่งสี่และอันดับหนึ่งพฤษภนะครับสองหนึ่งสาม
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะฮะสุดท้าย
ครับ
พี่มนต์สิทธิ์
อืม
ที่ให้วิเคราะห์งวดนี้วันที่หนึ่งกันยายนเลขที่พี่ชอบหรือที่พี่เก่งมาคิดว่ามันจะออกเลขอะไร
พี่ พี่ชอบมาแต่งวดที่แล้ว
จัดไปดิ
ถ้าอันนี้อันนี้นี่ตัวก็เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อยู่นี่เลยหมดเลย
ครับ อ๋อ เลขที่พี่มนต์สิทธิ์ชอบในงวดหนึ่งกันยายนนี้มีทั้งหมดสี่เลขก็คือมีหก เก้า หนึ่งและสามที่พี่มนต์สิทธิ์ตัดออกมา
นะครับ
ที่ชอบที่สุดก็คือมีเลขเก้าอยู่ทุกตำแหน่งเลย
ครับ
แคบลงมาอีกขอสามตัวเน้นๆจัดมาดิพี่
เอาสามตัวไปเลยใช่ไหมนะ ชอบอยู่นะเลขนี้
เอามา อ่ะ แล้วทำไมพี่ไม่พูด
เอาเหรอ
แล้วพี่
หกเก้าสาม
เออ อยู่ๆก็มาให้ผมพูด
หกเก้าสามนะแต่ว่าผมที่แน่ผมอยากจะให้เขานี่ลอตเตอรี่ซื้อเลย
อันนี้ไอ้สองตัวเนี่ยมันต้องเป็นเลขมหาชนก็คือเลขอยู่ข้างล่างถูกไหมสองตัวล่าง
สามตัวนี้ อ๋อใช่ใช่ใช่สองตัวล่างชอบ
ไอ้สามตัวเนี่ย
อยู่บน
อยู่บน
อ่า
อ่ะสุดท้ายหมอปอวิเคราะห์หน่อยไอ้งวดนี้เลขนี้อยู่ล่างเลขนี้อยู่บน
เลขเก้าเนี่ยนะคะเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะคะเก้าคือดาวเกตดาวเกตก็คือใครที่มีเลขป้ายทะเบียนหรือเลขในชีวิตอะไรเลขบ้านอ่ะ
ครับ ฮะ อืม
แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองดูแล
ครับ
ทีนี้ส่วนจะใส่ข้างหลังเป็นตรงไหนเนี่ยวัดดวงเลย
อ่า โอเคเพราะฉะนั้นเลขที่พี่มนต์สิทธิ์ชอบที่มันจะอยู่สองตัวล่างก็คือมีเก้าศูนย์
อ่า
เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม
ครับ
แต่จะมีเก้านำทั้งหมด
ใช่
ส่วนเลขท้ายเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับพี่มนต์สิทธิ์ชอบที่หก เก้า สามประมาณนี้เลย
ครับ
อ่ะ ไม่ต้องเชื่อนะฮะแต่ถ้าชอบก็ใส่ไปครับซื้อได้นะฮะที่แอปนก plus ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Play Store นะฮะซื้อลอตเตอรี่ต้องลอตเตอรี่ plus เท่านั้นครับก่อนจากกันครับหมอปอ
ค่ะ
อยากจะขอโชคลาภเดือนนี้ไปขอที่ไหนดีครับ
จริงๆปอให้คาถาเลยดีกว่า
เฮ้ยออกมาสิ
ที่บ้านหรือที่ที่ไหนเนี่ยเราสามารถสวดมนต์ทุกคืนอธิษฐานค่ะ
ฮะ
คือสำคัญคือความสม่ำเสมอ
ครับ
ในการทำไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์อธิษฐานหรือการทำบุญต่างๆพอมีคาถาเงินล้านนะคะของหลวงปู่ปาน
อืม ครับ
พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ
อืม อืม
วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหม ปอมั่นใจว่าใครก็ตามที่ซื้อลอตเตอรี่หรือเคยมีโชคลาภจะต้องเคยท่องคาถาเงินล้านหลวงปู่ปาน
ครับ
พี่มนต์สิทธิ์เคยมีประสบการณ์กับหลวงปู่ปานคาถานี้ไหมคะ
อืม เคยท่องไหม
เฮ้ย
คาถาเงินล้าน
มันเข้ากับชีวิตพี่เลยนะเนี่ย
เอาอีกแล้วเรื่องอะไรกัน
อันนี้แหละเรื่องอันนี้แหละ
เออ
ที่ท่องคาถาไม่จบนี่แหละเงินล้านเงินล้านนี่แหละมันมี
อ่า
มันเงิน
งวดหนึ่งที่ผมซื้อ
ครับ
วิดตัวเดียวไม่งั้นนะสามสิบล้านโอ้
ฮะ โอ้โห
สบาย นี่
แล้วแล้วคือทำไมคิดว่ามันไม่ถูกเพราะอะไรอ่ะ
เขาว่าผมท่องไม่จบไงท่องไม่จบ
เดี๋ยวนะคือคำว่าไม่จบนี่คือมันมันต้องท่องกี่จบอะไรยังไงครับ
ค่ะ คือจริงๆเนี่ยถ้าเต็มรูปแบบนะคะคือหนึ่งร้อยแปดจบก็คือจะมีพุทธคุณอะไรที่ขออธิษฐานขอพรครูบาอาจารย์ท่านว่าไว้แล้วกันเนาะ
อืม ครับ
คือหนึ่งร้อยแปดจบ
อืม
ค่ะแต่บางท่านเนี่ยก็คือประจำวันประจำวันอาจจะท่องสามท่องเก้าไปทำงานขอให้โชคดีเฉยแต่เรื่องโชคลาภใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
นี่รางวัลที่หนึ่งนะ
ร้อยแปดจบก็จะสมบูรณ์
เกือบ
ตอนนั้นแล้วทำไมไม่ท่องให้จบอ่ะ
มันอะไรมันมันอะไรก็ไม่รู้มันมันตึ๊บมาแล้วก็นี่เลย
อ๋อมันช็อตไปเลยเหรอ
มันชอบเหมือนว่าเทวดาจะมาแกล้งเราน่ะ ซื้อ
หยอกเทวดามาหยอก
<laughs> หยอก
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ผมซื้อผมซื้อไว้เก้าห้าห้า
ครับ
แล้วก็ แปดหนึ่งหนึ่งผมซื้อไว้น่ะแต่เขาออกน่ะเป็นเลขสี่มาแทนตรงนี้นอกนั้นถูกหมด
ตัวเดียว
เป็นเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งนั่นคือรางวัลที่หนึ่งในงวด
ของเขา น่าจะเป็นสิบหกเดือน สิงหาคมปี หกสามนี่แหละมันน่าเจ็บใจนะพี่นะ
เพราะฉะนั้นลองใหม่
นั่นแหละเราต้อง
ชีวิตยังไม่สิ้นต้องลองนะ
ใช่เราต้องซื้อไปเรื่อยๆนะครับสักวันหนึ่งมันจะเป็นของเรา
อ่าโอเค
รางวัลที่หนึ่ง
อันนี้คือประสบการณ์ตรงของพี่มนต์สิทธิ์นะฮะยังไงขอบพระคุณสองท่านมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ
สำหรับวันนี้หวยกระแสขอลาไปก่อนนะฮะขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีเป็นเศรษฐีคนต่อไปอย่าลืมนะฮะซื้อลอตเตอรี่ต้องลอตเตอรี่พลัสสวัสดีครับ